ทั้งหมด แปดสิบ ต้น นะครับ ทั้งหมด แปดสิบ ต้น ได้ไปทั้งหมด สี่ ตัน เราต้องตัดสินใจเอาเอาดอก แล้วก็เอาลูกออกนะครับ เอาลูกออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มีดอกที่เหลือก็ต้องเอาออก มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เหลือเท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ ปีหน้าเนี่ยผมคาดว่าน่าจะ น่าจะแตะที่ ยี่สิบ ตันได้ สิ่งที่ยากที่สุดไม่ไม่ได้หมายความว่าในเรื่องของการรักษาต้นหรือว่าการฟื้นต้นนะครับ มันยากที่สุดในเรื่องของการเปิดใจมากกว่านะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์สั้นนะครับ วันนี้ก็ ถือโอกาสดีนะครับ พามาเที่ยวแปลงของพี่เขียวนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเรา เราได้จัดการมา สาม ปีเข้า สี่ ปีนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้นะครับว่าสวนเนี้ยสภาพมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะให้พาดูสวนนะฮะตรงนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเรา ผมเข้ามาจัดการณณตอนนั้นเวลานั้นนะคือใบจะเหลืองมากนะครับ สภาพใบเนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะนะไม่ใช่แบบนี้ ให้คิดสภาพว่าเหลืองนะครับ ใบไหม้แล้วก็มีน้อยนะครับ จนกระทั่งว่าเราต้องตัดสินใจเอาเอาดอก แล้วก็เอาลูกออกนะครับ เอาลูกออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มีดอกที่เหลือก็ต้องเอาออก มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เหลือเท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ ปีแรกๆที่เข้ามาจัดการเมื่อ เมื่อสามปี สามปีก่อนนะครับ เข้ามาจัดการนี่ก็คือ จะเข้าสี่ปีละตอนนั้นจะเข้าสี่ปีละเข้ามาจัดการ ทั้งหมด แปดสิบ ต้น นะครับ ทั้งหมด แปดสิบ ต้น ได้ไปทั้งหมด สี่ ตัน นะครับ สี่ ตัน ไม่น่าเชื่อนะครับ สี่ ตัน ทั้งหมด แปดสิบ ต้น ถ้าเป็นของสวนอื่นเนี่ยก็น่าจะ น่าจะได้มากกว่านั้นในอายุประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณ เจ็ดเข้าแปดปีนะครับ นะตีแปดปีเลยก็ได้ นับย้อนหลังไป ประมาณ สาม ปีที่แล้วก็น่าจะประมาณ ห้า ปีนะครับ ได้ สี่ ตัน เราเข้ามาจัดการในเรื่องของ การรักษาต้นคืนความสมดุลให้กับดิน นะครับ ก่อนหน้านั้นจริงๆ นะครับ เป็นเรื่องยาก นะยากที่สุด สิ่งที่ยากที่สุดไม่ไม่ได้หมายความว่าในเรื่องของการรักษาต้นหรือว่าการฟื้นต้นนะครับ มันยากที่สุดในเรื่องของการเปิดใจมากกว่านะครับ เจ้าของเขาก่อนที่เขาจะเปิดใจยอมรับวิธีการยอมรับหลักการยอมรับ อะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ยากมาก คุยกันหลายเดือนเหมือนกันนะครับ จนกระทั่งว่าเปิดใจเออ ลองใช้หลักการนี้ดูนะครับ ซึ่งเป็นหลักการที่ง่ายมากต้องเข้าใจต้นพืชต้องเข้าใจสภาพพื้นที่ดินนะครับ ก็ เลยได้มาจากการตรงนี้นะครับ สุดท้าย ปีแรกสี่ตันผ่านในปีที่สอง สิบกว่าตัน นะครับสิบกว่าตัน
ปัญหาแรกที่พี่สั้นเจอหลังจากที่มาดูคืออะไรครับ
ครั้งแรกเลยนะครับที่เข้ามาดูเนี่ยนะครับหนึ่งสภาพดินเนี่ยเป็นกรดจัดตรงนี้นะครับ คือ ต้องบอกว่าชาวบ้านต้องบอกว่าคนคนทำสวนทุกคนเนี่ยก็ยัง ยังปักใจว่าการใส่ปุ๋ยต่อเนื่องเยอะๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี ปุ๋ยเป็นเรื่องที่ดีนะไม่ไม่ได้ปฏิเสธนะครับปุ๋ยทุกบริษัทปุ๋ยทุกยี่ห้อนะครับดีหมดนะครับเพียงแต่ว่าการใส่อย่างต่อเนื่องแล้วไม่มีการปรับ นะครับปรับสมดุลไม่มีการปรับค่า pH ไม่มีการ ใส่ยิปซัมลงไปนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ pH ต่ำนะครับแล้วทำให้ ต้นไม้เนี่ยทำให้ทุเรียนใบมันหลับ นะกดจะจัดปุ๋ยจะจัดใบมันจะไหม้พอใบจะไหม้แล้วมันจะทิ้งใบ เรามาแก้ตรงนั้นก่อนเบื้องต้น เรามาแก้ที่ดินก่อน พอแก้ที่ดินเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ ว่ากันอีกหนึ่งปี นะไม่น้อยนะการรอคอยปีหนึ่งเนี่ยถ้าถาม คนทั่วไปเนี่ยมัน มันมันรอกันไม่ได้ละนะครับสุดท้ายก็บอกว่า ใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนไปอยู่ เขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนไปตามอาจารย์นั้นเปลี่ยนไปตามอาจารย์นี้นะครับสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มาจบที่ดินเหมือนเหมือนเดิมนะฮะแต่พอผ่านไปหนึ่งปี นี่คือ บทพิสูจน์นะฮะบทพิสูจน์ชี้วัดได้เลย นะฮะขอให้เข้าใจในเรื่องของของสภาพดินขอให้เข้าใจในเรื่องของ ของทุเรียนต้นทุเรียนจริงๆต้องการอะไรแล้วก็เติมให้พอนะครับ ผ่านไปหนึ่งปีสิบกว่าตัน นะครับปีที่สองปีที่สามสิบห้าตัน นะครับสิบห้าตัน ยืนยืนเขตสิบห้าตันเนี่ยมาสองปีแล้วนะครับ นะในสภาพต้นแบบนี้แปดสิบต้น นะครับ แล้วปีนี้เนี่ยนะครับเป็นปีที่ คุยกันลงตัวตรงที่ว่า ถ้าเราทำสภาพใบมาดีอ่ะ เราเราไม่ต้องกังวลในเรื่องของของของใบที่มันจะแตกออกมาใหม่ นะคุยกันเรียบร้อยว่าปีนี้เราจะใช้ในเรื่องของธรรมชาติมาบำบัดให้มากกว่าปีที่แล้ว ลดในเรื่องของการใช้ ยาฆ่าแมลงนะครับในเรื่องของการพ่นข้างนอกนะนะฮะลดลดให้น้อยลงแล้วมันจะทำให้เราประหยัดมากขึ้นอ่ะผมจะชี้ให้เห็นนะครับอ่ะตามเรามา
แล้วถ้าเกิดว่าเราลดยาฆ่าแมลงแล้วชาวสวนบางท่านแมลงเยอะอย่างเงี้ยครับเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
ต้องแยกให้ออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือฐานใบดีนะครับส่วนที่สองก็คือฐานใบไม่ดีสุดท้ายก็คือต้อง ต้องใช้จำเป็นนะครับจำเป็นในเรื่องของการใช้ยาฆ่าแมลงเพื่อรักษาใบแต่ตรงเนี้ยต้องดูภาพรวมก่อนว่าในสวนเนี้ยสวนของพี่เขียวเนี่ยนะครับ ฐานใบเขาดีนะครับเราเราไม่มีความกังวลเลยว่าการที่จะแตกยอดออกมาใหม่เนี่ย นะครับ มันมันจำเป็นจะต้องรักษาใบไหมนะครับไม่จำเป็นอะดูฮะ นะ ใบที่แตกออกมาใหม่เราก็ปล่อยให้แมลงเขากินไปนะฮะ นะปล่อยไปเลย นะครับ นะอ่ะอย่างเงี้ยนะครับ กินกินจนใบร่วงไปเลย นะครับ นะกินจนใบร่วงไปเลย
ไม่ต้องไปสนใจใช่ไหมครับ
ไม่ต้องสนใจเพราะว่าฐานใบเราทำมาดีอยู่แล้ว นี่คือระบบธรรมชาติบำบัดนะครับทำควบคู่กันไปนะฮะ เพราะสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาคลิปปลาย นะครับคลิปปลายตัดทิ้งอยู่แล้ว ถามว่ามีผลกระทบไหม ผมว่าไม่มีผลนะทำมา จริงๆปีที่แล้วก็ทำนะนะครับแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยการแตกยอดไม่ไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่ปีนี้แตกยอดเยอะก็ปล่อย ก็เห็นชัดนะครับแมงก็กินเยอะแต่ในเรื่องของลูกนะครับไม่มีผลนะฮะ ดูได้เลย
ก็คือ ตอนนี้เข้าปีที่สี่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ปีที่สี่
ปีที่สี่นี่คิดว่าน่าจะได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าสิบห้าตันน่าจะยืนที่สิบห้าตันเหมือนเดิม นะ ในเรื่องของไซส์ในเรื่องของ เอ่อเรื่องหนาม เรื่องคุณภาพ ผมว่าปีนี้เนี่ย น่าจะดีกว่ากว่าปีที่แล้วจริงๆปีที่แล้วก็ดีอยู่แหละปีนี้น่าจะดีกว่า นะ แล้วโชคดีของของพี่เขียวเองก็คือปีนี้เนี่ยนะครับ สวนอื่นๆเนี่ยนะครับมีน้อยละ เป็นช่วงโค้งสุดท้าย ขณะนี้ราคามันอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะฮะนี่กำหนดตัดประมาณ มิถุนายนนะครับไม่น่าจะเกินวันที่สิบมิถุนายนนะฮะเชื่อว่าราคาน่าจะยัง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 ดีอยู่นะครับก็น่าจะ อยู่ที่ประมาณ ร้อย ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ถ้ามันลงมานะ ก็ถือว่าดี ในส่วนนี้ของพี่เขียวนะครับก็เล่าเรื่องราวต่อจากเมื่อกี้อีกทีนึงนะครับก็ช็อตต่อไปนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเลยนะครับเข้ามาตอนนั้นเนี่ย ต้นทุเรียนแต่ละต้นเนี่ยนะครับกิ่งเขาระยงระยางมากนะครับเนื่องจากความความเสียดายก็คงจะมาจากความ ความเข้าใจนะครับเข้าใจว่ากิ่งมาก จะไว้ลูกได้มากนะฮะแต่จริงๆแล้วก็คือไม่ใช่นะครับกำลังกิ่งมันจะหายนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำยังไงก็ได้จัดโครงสร้างกิ่งให้ให้โปร่งอย่างนี้นะครับ จัดโครงสร้างกิ่งให้โปร่งแล้วก็บิดหนีกันได้ครับไม่ต้องมากหรอกอย่างต้นนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสาม ยี่สิบยี่สิบกว่ากิ่งนะเห็นไหม ต้นนี้ไว้ลูกอยู่ เจ็ดสิบกว่าลูก นะครับต้นนี้เอาไว้ลูกเจ็ดสิบกว่าลูก
ยี่สิบกิ่งแต่แบกได้เจ็ดสิบลูกครับ
ใช่ แล้วฐานเนี่ยผมเชื่อว่าอีกเดือนหนึ่งได้ตัดเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณฐานสี่โล นะครับ ก็สองร้อยกว่าโล ในต้นนี้นะครับสองร้อยกว่าโล
อาจารย์ครับแล้วก็อ่าการที่
ครับ
เห็นว่าข้างล่างเนี่ยมันไม่ค่อยติดผลเลยครับ มันเกิดจากอะไรอะครับ
กิ่งข้างล่างใช่ไหมฮะ จริงๆแล้วกิ่งข้างล่างเนี่ยมันก็ติดดอก พอๆกันนะครับกับกิ่งข้างบนไม่ไม่ไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับ แต่จริงๆแล้วในเรื่องของการการกินอาหารหรือว่าการได้รับอาหารเนี่ยนะครับ ดอกหรือว่าลูกที่อยู่ใกล้ต้นเนี่ยนะครับจะจะได้รับอาหาร ทีหลัง ยิ่งกิ่งข้างล่างก็ได้รับอาหารทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นทุเรียนเนี่ย ด้วยหลักการก็คือ โตจากข้างบนลงข้างล่างโตจากข้างนอกเข้าข้างในแก่จากข้างบนลงข้างล่างแล้วแก่จากข้างนอกเข้าข้างในนั้นเพราะนั้น ไม่แปลกที่ว่า กิ่งระดับข้างล่างเนี่ยจะจะติดลูกไม่ค่อยดีไอ้อย่างอย่างต้นเนี้ยนะครับ ต้นนี้มีอยู่สองลูก กิ่งข้างล่างล่างสุดเลย มีอยู่สองลูก เห็นไหมครับ คือเราเรา เราแก้แก้ลำอย่างนี้ เนื่องจากว่าที่เราทำมาเนี่ย กิ่งข้างล่างเนี่ยมันมันไม่ค่อยติด วิธีการแก้ลำก็คือ ในโซนประมาณนี้ลงมาถ้ามันมีกิ่งนะนะครับโซนเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูต้นอื่นก็ได้นะครับโซนนี้นะครับ เราจะแต่งค่อนข้างจะเอาขาดเลยก็ได้นะครับสมมุติว่ากิ่งเนี้ยนะครับในช่วงติดลูกอะนะครับในช่วงติดลูก เราจะวางไว้ที่สองลูกหรือสามลูกนะครับก็ต้องขาดเลยที่สามลูกส่วนข้างบนอะไว้เผื่อได้นะครับ ข้างบนมันโอกาสจะร่วงนะมันมีน้อยอยู่แล้วนะครับส่วนข้างล่างไอ้อย่างเงี้ยเขาวางขาดตั้งแต่ช่วงแรกสองลูกเนี่ยนะครับวางขาดตั้งแต่ช่วงแรกเลยเพราะฉะนั้นการพัฒนาการเนี่ยมันเร็ว มันจะสู้กับข้างบนได้แล้วมันจะโตต่อไปได้ นะครับ
แต่ถ้าเกิดเราวางใกล้โคนต้นเกินไปตัวโคนต้นก็จะ
โตช้า
โตช้ากว่า
โตช้า
ซึ่งมันจะเก็บได้ไม่พร้อมกันใช่ไหมครับ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวไปดูต้นอื่น นะเดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับนะเห็นไหมเห็นชัดเจนนะครับก็คือ ทุเรียนที่ติดคอสองเนี่ยนะครับทรงลูกนะการพัฒนาการค่อนข้างดีนะครับถือว่าดีกว่านะครับอ่ะในส่วนกิ่งนี้ ฮะ จริงๆตรงนี้ ตรงนี้ก็ติดลูก ตรงนี้ก็ติดลูกนะ ตรงนี้ก็ติดลูกนะครับนะฮะ แต่การพัฒนาการของมันในรุ่นเดียวกันไปช้า เพราะนั้นเราต้องสอยทิ้งอยู่ปลายอ่ะโอเคเอาได้
คือโคนที่อ่า อันที่มันอยู่แถวแถวโคนไปเก็บตรงปลายดีกว่าถูกไหมครับ
มันต้องดูช่วงช่วงที่มันพัฒนาการนะครับว่ามันมันสู้ไหมมันไปได้ไหมนะครับหนามมัน ตูดมันหยีนะนะครับหนามมันไปไม่ได้ต้องซอยทิ้ง แต่มันบ่งบอกให้เรารู้ว่า ถ้าเป็นกิ่งข้างล่างเนี่ยเรา ต้องรีบจัดการ นะครับ วางให้ขาดไปเลย
จัดระเบียบมันใช่ไหมครับ
อ่าวางให้ขาดไปเลยแล้วอย่างต้นเนี้ยปลายอยู่ได้จริงๆตรงนี้ก็มีแต่ก็สอยทิ้งตรงนี้ก็มีสอยทิ้งมันไปไม่ทันนะครับไปไม่ทันเพื่อนละ อันนั้นตก ตกที่ปลายเลยนะครับคอสองนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ย นะครับยังไงมันก็อยู่ได้หมด เห็นไหม
ข้างบนดูจะดูแลง่ายกว่า
ทรงดี รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วที่ ที่ตัดลูกทิ้งคัดลูก อันเนี้ยไซส์เนี้ย น่าจะอยู่ที่สามครึ่งแล้วแหละ นะฮะ เนี่ย ไซส์นะสามครึ่ง ก็เหลือเวลาอีก เกือบเดือน นะครับตีเป็นเดือนเลยก็ได้นะครับเพราะนั้นไซส์นี้จะอยู่ที่สี่โลกว่าๆนะครับสี่โลกว่าเกือบเกือบห้าโล นะก็ลงกล่องไปเที่ยวต่างประเทศได้อยู่ สวย อ่ะเดี๋ยวไปดู ต้นมุมนี้เดี๋ยวจะหาว่ามีต้นเดียว
อ่ะ ถึงแล้วครับต้นนี้
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ ที่ได้ว่าไว้แล้วก็เห็นไหมจริงๆก็มีหลายลูกที่ต้องซอยทิ้งอันนี้ก็ซอยทิ้งไปละนะครับ ซอยทิ้งไปละเพราะว่า พัฒนาการของลูกเนี่ยมันช้ากว่านะครับ ช้ากว่า แล้วก็เลือกลูกที่อยู่ในรุ่นๆในสเปคเดียวกันนะครับเพื่อที่จะทำฐานน้ำหนักให้มันใกล้เคียงกันที่สุดนะ ต้นนี้ เราจะอยู่ที่ประมาณหกสิบลูก
อาจารย์สั้นครับช่วยขยายความเพิ่มหน่อยได้ไหมครับว่าอ่า ที่เข้ามาดูแลแล้วผลผลิตดีขึ้นนะครับสี่ปีเนี่ยครับอาจารย์สั้นทำอะไรไปบ้างครับ
หลัก หลักๆเลยครั้งแรกนะครับก็คือมาจากการในเรื่องของของดินก่อน ว่าสภาพดินเป็นยังไงนะครับก็มาฟื้นฟูเรื่องดินปรับค่า pH ก่อนนะครับตรงนี้ เข้ามาครั้งแรกเลย นะครับ ตรวจดินวัดดินแล้วเอาดินส่งดินตรวจนะครับซึ่งเนื้อดินชุดดินตรงนี้อยู่ที่ประมาณ pH ห้าจุดห้า นะครับ ห้าจุดห้า แต่ pH ในสวนเนี่ย pH ในสวนจริงๆมันอยู่ที่สี่นะครับกับ สามจุดห้า ซึ่งเป็นสภาพดินที่เป็นกรดจัดมากนะครับพอแก้ในเรื่องของ pH จบนะครับโดยการลงยิปซัมนะครับตาพระอาทิตย์ไป ทุกอย่างดีขึ้นตามลำดับ นะครับทุกอย่างดีขึ้นตามลำดับ แล้วก็มาจัดการในเรื่องของ บำรุงต้นในเรื่องของของธาตุอาหารนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่มันขาดมากที่สุดก็คือตัวสังกะสี กับธาตุเหล็ก ใบมันจะเหลืองเป็นแก้วแล้วก็เล็กนะครับ ใบเป็นแก้วนี่หมายถึงว่ามันมันมันเหลืองใสนะฮะ
อันนี้สังเกตได้จากใบตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
นะไป ใช่ครับใช่ นะ พอเติมธาตุอาหารครบจุลธาตุอะไรต่อมีอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันดีขึ้น นะครับจริงๆเราเราเราใช้หลายอย่างนะครับมีอะมิโนด้วยนะครับแคลเซียมนะครับไม่ไม่เอ่ยถึงตรงนั้นแหละนะครับเอาที่สำคัญก็คือจุลธาตุพวกเหล็กพวกซิงค์นะครับสำคัญแล้วก็ในเรื่องสภาพดินเราปรับเรียบร้อย นะครับ จนกระทั่ง สภาพใบออกมาอย่างที่เห็น ก็คือสมบูรณ์แล้วนะครับ
เราจะรู้ก็คือใบมันออกมาสมบูรณ์ขึ้น
ใช่ใช่ ครับ
ครับผม
แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ให้ยืนหลักการอย่างที่ผมเคยบอกในหลายหลายหลายคลิปว่า หลักการที่ที่ใช้ในสวนเนี่ยผมไม่ได้มองว่าหลักการนี้ดีที่สุดนะนะครับมันอาจจะมีมันอาจจะมีแนวทางอื่นที่ที่ดีกว่านี้นะครับอีกหลายแนวทางแต่แนวทางที่ใช้ในสวนเนี่ยผม ผมยึดหลักแบบนี้ว่า คือหลักการที่เราใช้ปุ๋ยเคมีไปแล้วสองครั้ง ปรับสภาพหนึ่งครั้ง คือถ้าถ้าสวนไหนนะเจ้าของสวนที่มีเครื่องวัดค่า pH เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีไปเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็จิ้มเครื่องวัดลงไปถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ห้าจุดห้า นี่โคตรสุดยอดแล้วนะครับมันจะดิ่งลงไปบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวมันจะวิ่งตัวกลับขึ้นมานะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเอาเอาแบบที่เครื่องมือไม่มี เอาชัวร์ๆอะไรง่ายๆนะครับก็คือลงเคมีไปสองครั้ง ปรับสภาพครั้งหนึ่งก็คือความคืนความสมดุลให้กับกับดินตรงนั้นก่อนนะครับแล้ว ภาพที่ออกมาผมเชื่อว่าไม่ได้ต่างกับตรงนี้หรอก ใกล้เคียงกัน นะฮะ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆพี่สั้นคิดว่าในปีหน้าผลผลิตน่าจะเป็นประมาณเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้นะครับในเรื่องของผลผลิตเนี่ยนะครับมัน มันมันมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอายุมันยังยังไม่เต็มที่นะครับซึ่งมันโตขึ้นเรื่อยๆปีหน้าเนี่ยปีนี้ผมคาดไว้ที่สิบห้าตัน สิบห้าตันในในแปดสิบต้นปีหน้าเนี่ยผมคาดว่าน่าจะ น่าจะแตะที่ยี่สิบตันได้ เพราะต้นมันเพิ่มขึ้นแบกลูกได้นะครับ
แสดงว่า
แต่คงจะมีกระบวนการหลายๆอย่าง
จากสี่ถึงห้าปีนี่ปรับจากสิบตันเป็นยี่สิบตันนี่เท่าตัวเหมือนกันนะครับ
ถือว่าถือว่าเยอะนะนะครับถือว่าเยอะมาก ในส่วนเนี้ย ในเรื่องปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ฮอร์โมน ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลง ผมจัดให้ทั้งหมด อยู่สี่กลุ่ม นะครับ แล้วผมก็ จัดมาทั้งหมดเลยใช้ในรอบปี คำนวณตามน้ำที่ใช้คำนวณตามรอบที่พ่นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเขา เขาไม่ได้ออกไปซื้อที่อื่นเลย นะครับ คือเจตนาคือว่าอยากจะให้เขายืนในในหลักการนี้อย่างที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ในกรอบนี้ก่อนนะครับถ้ามีการผิดพลาดเรารู้ว่าเราใช้อะไรบ้าง นะครับส่วนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในในพื้นที่ที่ มีสวนรอบข้าง หลายแนวทาง เขาก็จะเป๋
วอกแวกใช่ไหมตามสวนเพื่อน
วอกแวก นะครับเขาก็จะหลุดจากวงจรของของความจริงไป นะความจริงของต้นทุเรียน ว่า สภาพแบบนี้เราต้องจัดการแบบนี้ ในหลายส่วนนะเขาก็ทำได้ดีนะนะครับหลายส่วนเขาทำได้ดีแต่นั่นหมายความว่าทำได้ดีในส่วนของพื้นที่ของเขาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เอาตรงนั้นมาใช้ตรงนี้ได้ทั้งหมด ตรงนี้ก็คือจบที่นี่ แต่เล่าสู่กันฟังได้แต่ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นจะมาดูแปลงตรงนี้แล้วเอาไปใช้ที่อื่นได้ทั้งหมดนะครับ ต้องดูสภาพ พื้นที่ของเขาไปด้วยนะครับอันนี้เป็นหลักสำคัญเลย
อันนี้อาจารย์สั้นใช้สูตรเดิมตลอดสี่ปีแล้วหรือเปล่าครับ ในการดูแล
สูตรเดิมตลอดสี่ปีในเรื่องปัจจัยอ่ะมันปัจจัยพื้นฐานมันต้องการเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าที่แปรเปลี่ยนไปนี่คือตามสภาพ
ลูปเดิม
ตามสภาพอากาศนะครับการให้น้ำขึ้นน้ำก็ตามสภาพเหมือนกันนะครับอันนั้นเป็นเทคนิคเฉพาะละเฉพาะทาง ตรงเนี้ย สำคัญที่สุดก็คือเป็นการคุยกันแต่ละช่วงนะครับว่าช่วงเนี้ยควรทำอะไรช่วงเนี้ย อากาศเป็นยังไงนะครับแล้วก็เราเข้ามาดูให้ เราต้องทำแบบนี้ขึ้นน้ำแบบนี้
อันนี้ก็ดีหน่อยที่เจ้าของสวนเปิดใจให้พี่สั้นเข้ามาช่วยดูแลครับ
ใช่ เปิดใจให้เราได้เข้ามา บอก ถึงความสำคัญว่าแต่ละช่วงต้องทำอะไรบ้างนะครับสภาพอากาศแบบนี้ต้องทำอะไรบ้างอันนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าเจ้าของสวนไม่เปิดใจ นะครับสุดท้าย ทำอะไรไปมันก็จะไปคนละครึ่งครึ่งครึ่งกลางๆนะครับไปไม่ถึงจุดหมาย อันนี้สำคัญ ครับ ท้ายคลิปนะครับต้องขอขอบคุณพี่เขียวนะครับที่ให้เราได้เข้ามาถ่ายทำรายการในวันนี้นะครับก็เป็นแปลงที่มีคุณภาพมากนะครับในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการทำทรงทำไซส์นะครับอยู่ที่เขาชะอางโอนนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเขตบ่อทองชลบุรีนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาดูนะครับเข้ามาได้นะครับ หรือจะติดต่อผมมาก็ได้นะครับ เบอร์โทร เออเบอร์โทรใหม่ก็จะมีเดี๋ยวผมแจ้งเบอร์โทรเก่าก่อนนะศูนย์ แปด หนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ใต้คลิปก็ได้ครับ
เก้าห้าศูนย์สี่ หก เก้า สอง เบอร์ใหม่ก็มีผมจำไม่ได้นะครับในอนาคตเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเบอร์ละนะครับเข้ามาขอดูนะครับในช่วงนี้ก่อนตัดผลผลิตซึ่งมันจะตัดเดือนมิถุนายนนะครับ
สุดท้ายฝากร้านได้ครับอาจารย์สั้นร้านอยู่ที่ไหนครับ
ครับร้านของผมเองนะอยู่ที่เนินหย่องนะครับวังว่าอำเภอแกลงนะครับนะ ถ้ามาไม่ถูกนะนะครับโทรหาก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ